ใช่ใช่อยู่ข้างหลังไงนี่อาม่าอาม่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีด้านนู้นด้วยนะฮะสวัสดีครับโอ้มันโค้งอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ทำไมมันโค้งขนาดนี้
โค้งอ่ะ อุ๊ย โอเค ได้ผมจะดูแล
ต้องยืนตรงไหนถึงเห็นหมด
เออ
ตรงนั้นด้วยเหรอ ทำไมมันเป็นโค้งแบบนี้
เหนื่อยเลยอ่ะข้างหลังได้ยินไหมฮะ เขาได้ยินแล้วตอบได้ไงวะเนี่ย งงนะฮะ
แค่นี้ก็บอกว่าตัว
เดี๋ยวแป๊บนึงก็ง่วงนอนละเฮ้ยที่แม่มีเขามีของเล่นมาให้ด้วย
คืออะไรอ่ะ
คุณย่าคุณยายเขามีของเล่นมาให้เรารับหน่อยเร็ว จะถือได้ไหมเนี่ย อ่า เบียวด้วย เบียวด้วยเอ้ยมีอย่างอื่นให้ด้วย ไกลไกลไกล
มหกรรมของเล่นเด็กแห่งชาติ
<laughs> ไกลลนไกลลน มันห้อยคอไม่ได้สิลูกหัวหนูโตเกิน
ไม่หู
เฮ้ยเดี๋ยว มีหลายๆคนยังไม่รู้
ห้อยสองหูเลยฝั่งนู้นด้วยฝั่งนั้นด้วย
ฮัลโหลไหนคิงแมนไปโรงเรียนมาครูเขาสอนอะไรบ้าง โชว์ให้ทุกคนดูหน่อย มัวแต่เล่นของเล่นไม่สนใจแล้ว อ๋อได้20แล้วด้วย มาโชว์ก่อนเร็วเดี๋ยวได้ตังค์เพิ่ม เดี๋ยวได้ตังค์เพิ่ม ที่โรงเรียนเขาสอนอะไรเราบ้าง ไหนโชว์กระดิกหูอ่ะเร็ว กระดิกหู ถือดาบต้องถือดาบให้ก่อน อ่ะ กระดิกหูโชว์หน่อย มีอะไรอีกไหนกระดิกหางกระดิกหาง แต่ว่ากล้ามเนื้อหางอ่อนแรงอยู่ ก็เลยกระดิกได้นิดเดียว
ต้องเพ่งสมาธินิดนึง
ใช่ ฮึบ โอเคต่อตูดเลยง่ายกว่า
ภูมิใจเนาะนี่คือสิ่งที่ไปเรียนมา
เก่งมากเก่งมาก มากเก่งมาก คนนี้อุ้ย
มาทางนี้หน่อยลูก
โทษนะ
จะยังไงต่อกับมันดี เขาเกี่ยวแล้วเขาเกี่ยวแล้วปล่อยเขาปล่อยเขาของเขาของเขา
อ๋อโอเค
ของเขา
ผมก็จะบอกว่าใครช่างสรรหา
ให้ลูกมาอยู่ทางนี้หน่อย
ไหนควงดาบโชว์หน่อยเร็ว ควงดาบโชว์หน่อย โอ้ยตีหัวตัวเองด้วย
ไปทางนี้หน่อยลูกมาทางนี้
เราเดินไปฝั่งนู้นแล้วก็เดินกลับวน3 รอบ
แล้วเผาได้เลย เฮ้ย ไม่ได้กระเด็นเพราะดาบแล้วกระเด็นเพราะหัว
หัวชนก่อนเลย
ตรงริมฝั่งนู้นได้ยินไหมครับ
เห็นไหม
อ่า แวะเดี๋ยวไปหาตรงนู้นด้วยนะรอแป๊บนึง
เดินตามมา
ที่เราฝั่ง เอามาทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ขอเดินแบบต้องรอ
อ่ะ อันนี้เดินจงกรมนะอันนี้เป็นทางเดินจงกรมมากกว่า
อ๋อ อันนี้เปลี่ยนอันนี้เขาดูแล
เดียวด้วยนี่โค้งไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่ง โค้ดโค้ด โค้ด มีของเล่นอะไรให้หลานเล่นอีกไหม พวกคุณเฮ้ยเขามีอะไรพวงมาลัยเหรอ ให้หลานไหม มาเอาพวงมาลัยเร็วลูก มี energy เลย นู่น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 
อะไร
พวงมาลัยพวงมาลัย เร็วเร็วเร็วรับมอบก่อนรับมอบก่อนเร็วได้พวงมาลัยแล้ว นี่นี่นี่เอาดาบช็อตเอาดาบช็อตเอาดาบช็อต
เชื่อ
อ่ะให้คอดีกว่าให้คอดีกว่า
ดูแบบตอนแรกน่ากลัวมาก
เอาจริงตอนเด็กๆผมชอบมากชอบอะไรอย่างนี้ ไม่เคยได้เล่นอะไรแบบนี้เลยตอนเด็ก อะไรนะ ขอบคุณนะ อ่ะเอาดาบไปก่อน
เมื่อกี้ได้พวงมาลัยเงินทำไงครับ
ให้ใคร พวงมาลัยนี้ให้ใครหรือเก็บไว้ใช้เอง เก็บใช้เลย ไปเล่นกับคนฝั่งนู้นบ้างไปเล่นกับคนฝั่งนู้นบ้าง ไม่มาไม่มา เดี๋ยวครับ ด้วย รับเงินก่อนรับเงินก่อนโอ้รับเก่งมากรับเงินอย่างเดียวเลย
อ๋อต้องดี
นี่แบงค์20 แบงค์20 พวงกุญแจด้วยพวงกุญแจ
น้องเขาเรียบร้อยอ่ะไม่ค่อยดีด
มันเก็บไม่ได้เลย เก็บไว้เก็บไว้ ไม่เก็บไว้20ให้พ่อบอก ไอ้ถามนี่มันจะหยุดส่งเสียงเมื่อไหร่เนี่ย มันส่งเสียงตลอดเวลาเลยอ่ะ
กระเป๋า
เสียงเด็กมากเลยนะคะที่ตรงนี้ฮะ เหมือนเด็กมัธยม เด็กกว่ากล้องโพบอีกนะ
อันนี้ให้น้องไปเลยเหรอครับ
ดูเด็กกว่ากล้องโพบนะ
เอาไว้ใส่เงินเอาไว้ใส่เงิน
กล่อง
โอเค มันคงถึงเวลาที่คุณจะต้องเอ่ยถึงการเปย์พวกเราแล้วล่ะ มาเปย์หลานแทน
ก็บอกว่า ไม่ ไม่ต้อง
โอเค
หลาน
มันรักหลานนะเนาะ ครับ หลานเล็ก ตัวโตมากแล้วนะ ดูแลอยู่ดีนะ อยู่ด้วยลำบากแล้ว มีคนถามมีเพื่อนคนอื่นบ้างยังเดี๋ยววันนี้อยากเป็นเพื่อนกับใคร
อ่า
แล้ววันนี้อยากเป็นเพื่อนกับเปาดี้ไหม
ไม่ใช่ไหม
แล้วถ้าเขาไม่อยากเป็นเพื่อนด้วยทำไงเนี่ย
กลับบ้าน
กลับบ้านเลย เพื่อนไม่รักก็กลับครับ เจอยัง
ก็ไม่ค่อยดีเสียงหลานก็ไม่ดี
โอเค วันนี้ได้เจอเปาดี้ยัง เดี๋ยวมีคนให้ของอีกแล้วมีคนให้ของอีกแล้ว รับของก่อนเร็ว
แม่ก็พยายามให้ ลูกไป
มีของให้ถ้าเดินเปลี่ยนเลย โอเค โอเค ของเล่น โดนยึดแน่ อ๋อ จุกตอนนี้เลยเหรอฮะพี่เสก มาจุกหน่อยเร็ว เขามีหมีคุณหนูนี่ไงพี่เราบ้านแบบนี้ คุณเมก้าโอ้ของเยอะมากเลย ไม่มีเชือกคิงแมนหรอ อ๋อมี ได้ที่ของผมนะ ผมก่อน
ยื่นหนมให้หลานเลยสิ ยื่นหนมให้หลานเลยหลานจะได้มี
ไปไปตรงกลางกัน
ยื่นหนมให้หลานเลยหลานจะได้
ย้ายไปฝั่งนู้นเฮ้ยมีคนให้เงินอีกแล้วพี่แมนโหรวยเลยเนี่ยคนเนี้ย โอ้โห มีให้ด้วย โอ้ บ้านเรามีแต่คนแบบงานนะพวกเนี้ยกระเป๋าน่ะ โอ้ คนนั้นไม่ใช่ศาลพระภูมิ
ให้เขาผ้าสามสีมาผูกทำไมล่ะครับ
อันนี้คือป้ายไฟใหม่หมดเลยทั้งสามบ้านเลยปะ ตรงนี้เหรอเลิศว่ะ
เจิมยัง
เออ
อ๋อเหลือของบ้านเดี๋ยวเราอะไรอย่างนี้พี่กับสิงโตยังไม่ได้เจิม
อ๋อ เออ อุ้ยตังหล่นตังหล่นตังหล่น อะไรนะครับ อะไรนะครับ QR คิงแมนยังไม่มีบัตรประชาชนเลยฮะ คงจะยังมีเคแบงค์ไม่ได้จริง มีบัญชีพ่อมึงก่อนได้ไหมฮะ อ๋อไม่เป็นไรครับคุณเล่นเอาให้หลานดีกว่า อ๋อ ทำไมเขาจะโอนเงินให้เนี่ยทำไงดีเนี่ยเราไม่มีบัตรประชาชนยังทำไม่ได้เลย ทำไง เขาจะโอนตังค์ให้เนี่ยลูก ขอเงินสดได้ไหม เขาบอกเขาเรียกแล้วเขาบอกเขาเรียกแล้ว เขาบอกเขาเรียกแล้ว เอา คิงแมนมานี่ลูกเร็ว มีคนให้อีกแล้ว เอา มาเลยครับมาเลยครับเอาให้เองเลยให้เองเลย ขอบคุณครับ
คุณจะสู้ไหม อะไรก็ให้ได้นะ
เกิดมาเป็นหลานก็มีตังค์ก็อย่างเงี้ยแหละลูก มันได้ตังค์มันไม่สนใจพ่อมันแล้ว
ไม่รู้แหละ ถ้าเรื่องเงินสดอ่ะ คิงแมนสู้ได้ทุกคน
เอามีคนเรียกแล้วมีคนเรียกแล้วหนูรับหน่อย เอา วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะวันนี้รับเงินแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวไม่ยอมนอนเดี๋ยวดีใจเกิน อะไรนะครับ เก็บไว้ก่อนดีกว่า ใช่บัตรคอนเสิร์ตก็จะต้องซื้อเยอะ แฟนมีตรงแฟนมีตติ้ง โห มี energy ขึ้นมาเลยนะ เฮ้ยอะไรเสียบเต็มไปหมดเลยลูก ทำไมอ่ะ อ๋อเขาบอกถือไม่ได้ก็เลยเสียบเอา เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มีตังค์อยู่เนี่ย เกือบแล้วเนี่ย 30% นะหัก ผู้จัดการ30% คือมีคนเหน็บตังไว้ตรงแก้มน้องอะฮะ หมดยังเนี่ยล้วงก่อนมาล้วงหน่อยดิ โอเคหมดแล้วหมดแล้ว อะไรนะ เยอะไปแล้ว พอก่อนพอก่อน
อะไรนะ
บอกพี่สิงห์สอนมา
หลังๆผมก็เอา QR code แล้วครับ
อะไรนะ อะไรนะ
ได้ไหม
คิงแมนอยากมี QR code แล้วตอนนี้ ต้องทำบัตรประชาชนก่อน7 ขวบก่อน ตอนนี้ขวบเดียวเอง อีก6 ปีอ่ะ
พี่กรณ์พาไปพักด้วยนะ
จ๋า ให้หลานขึ้นคอนเสิร์ตด้วย ไปอเมริกาด้วยกันไหม ยังไม่รู้เลยว่าอเมริกาคืออะไร แต่ก็พูดไปแล้วว่าไปครับ มันต้องนั่งเรือไปนะ เขานั่งเรือไปกันนะ ไม่ได้ มี ว่ายน้ำตามไปได้ไหม
ถ้าไม่มีที่นั่งยืนเอาก็ได้ ได้เลย
ได้เลย โอเค ถ่ายรูปรวมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่6ของงานดูหนัง มีใครดูหน้าเขาบ้างเนี่ย
หมดยังตรงนี้ตรงนั้นยัง
อ๋อโอเคดูกันแล้วเดี๋ยวดูกันอีกทีวันที่6ใช่ไหมมาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวไปเจอกันวันที่6นะครับผม เราถ่ายรูปเป็น3มุมใช่ไหมครับ เอาทางไหนก่อน
นั่งไม่ว่าหรอกมันลำบากตอนลุกนี่แหละ บกมือหน่อย อ่ะหมุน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  เอาตรงนี้แหละ เราใช้วิธีการโรเตท
นั่งบนกระดองนะ ก้นจะได้ไม่เลอะ
วิดีโอครับ อ่ะไปทางนู้นอาจจะลุกยังไงอยากจะรู้อ่ะ ไปซ้ายไปซ้ายลูกซ้ายครับ ซ้ายครับซ้ายครับ วันนี้ได้ไปหลายร้อยแล้วนะฮะมันก็เลยจะ energy ประมาณนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค นั่งนั่งนั่ง ถ่ายรูปครับ วิดีโอครับ เรียบร้อยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะคร
เจอกันวันที่ 6 นะ
ับ
โอ้โห
ฝนจะตกแล้ว เอาผมห้ามพูด เอาเหรอ โอเคเป็นทริค ไหนปากกา
พี่สิงห์ต้องเซ็นด้วยไหมป้า หัวหน้าบ้านยังไงของพี่สิงห์เซ็นไหมให้เซ็นได้ไหม เซ็นเลยเซ็นเลย มีปากกาสีทองอีกไหมหมึก ไม่ติดหมึกไม่ติดใครมีปากกาสีทองหัวใหญ่ไหม
อะไรเนี่ยครับ
刚来关系呢，
อ๋อใช่เขาเซ็น
ได้ตังค์เยอะ